สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามากินข้าวมันไก่ไจแอนท์นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> สาวน้อยอินเตอร์ก็มาพี่น้องมื้อนี้สามคนพ่อแม่ลูกจ้า ข้าวมันไก่ที่พี่น้องเห็นต่อหน้านี่ก็คือว่าถ้ากินหมดภายใน ยี่สิบ นาทีพี่น้องห้าสิบบาทเด้อจ้าพี่น้องจ้ากินบ่หมดก็น่าจะประมาณราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหรือเปล่านี่แหละคันข่อยจำบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ
หมดเยอะนะ เป็นกี่กิโลน่ะ
เจ้าเบิ่งดู ซ้ำของข่อยนี่คือราคาปกติก็อยู่ราคาประมาณ
เอาอย่าง
สี่สิบห้า บาท แต่ว่าของเฮียนี่จะเป็น
โอเคค่ะ
ไส้ไจแอนท์เด้อพี่น้องเด้อเป็นข้าวมันไก่ไจแอนท์พี่น้องซ้ำใหญ่คักข่อยกะเบิ่งแล้วน่าจะประมาณเกือบสามกิโลได้นะพี่น้องนะข่อยเบิ่งแล้วหืมคือแบบสุดยอดมากเลยถ้ากินนี่ก็คือกินเบิดนี่ก็คืออิ่มไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นละพี่น้องก็สิมาลุ้นกันนะจ้าว่าสิเบิดหรือบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะพุ่นนะ
ไม่แล้วคือกินหมดไหมประเด็นเนี่ย
ข่อยก็ลุ้นอยู่เด้เพราะว่าอีหยังบ่แม่นดอก ร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบเก้าบาทข่อยก็ว่ามันก็คุ้มเติบพี่น้องถึงสิกินกินบ่เบิดข่อยก็ว่าคุ้มแหมพี่น้อง เพิ่นให้หลายคักคักพี่น้องแต่ว่าข่อยคิดว่าเฮียจั่งใดก็เบิดเพราะว่านางเป็นคนที่แบบว่ากินกินได้อะพี่น้องถ้าไปแข่งกินนี่ก็บ่ได้ถือว่า
เตอให้กำลังใจป๊า
เก่งบ่ได้ถือว่าแบบว่ากินเบิดได้ทุกอย่างปานนั้นเดะแต่ว่านางเป็นคนที่มักกินข้าวมันไก่แต่ข่อยเบิ่งมองเบิ่งแล้วยังไงก็เบิดพี่น้องมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อว่านางสิกินเบิดบ่เบิดภายใน
เตอให้กำลังใจป๊าป๊าไง
ยี่สิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อนางสาวอินเตอร์นางก็มาเชียร์พ่อเด้อจ้าพี่น้องโดยการนั่งเบิ่งการ์ตูนป้อนก็บ่กินหยังก็บ่กิน
โดยการดูการ์ตูน ให้กำลังใจโดยการดูการ์ตูน ไม่สนโลกเลยดูการ์ตูนอย่าง ภาพมาสิป๊าป๊า
แต่ตัดภาพมาที่พ่อพี่น้องสแต็กทุกอย่างเด้อจ้าจังใดพี่น้องก็ไปรับชมเฮียเพิ่นกินข้าวมันไก่ได้เลยเด้อจ้าพี่น้องเรามาลุ้นซอยกันจ้าว่านางสิกินเบิดบ่น้อพี่น้องเนาะไปจ้าไปรับชมคลิปได้เลยจ้า
จนพี่เขาต้องเดินกลับมาดูอู้ไม่ได้เยอะ นี่น้ำจิ้มมีเนี่ย น้ำจิ้ม ทำอะไรน้ำจิ้มนี้ อ่ะ อะไรอ่ะแมลงเหรอเดี๋ยวตกนะคะเดี๋ยวตกเก้าอี้นะคะ อ่ะนั่งดีๆค่ะมันมีจัดการให้มีไล่มันไปให้โอเค นั่งดูดีๆนะคะตกนะตกนะไม่มีที่พิงนะ เอานี้ยืมยืมตั้งดีกว่ายืมตั้งให้ป๊าป๊าหน่อยทำหกไหมเนี่ย อ่ะมียืมแป๊บนึง อืม ติดไหมเนี่ย พยายามตั้งตั้งก่อน เออโอเคโอเคโอเค ไม่มีไปแล้วไปแล้วไง อ้าว ไปเยี่ยวไปเยี่ยว มันมีป้อนข้าวกินไหมน้องกินข้าวมันไก่ไหมคะนี่อ่ะพี่เตอดูมันมีทำให้ดู พี่เตอกินไหม อ่ะพี่เตอกินนี่ไหมชิมดูก่อน ชิมชิม อ่ะพี่เตอชิมก่อนไก่ ไก่ อุ้ยไก่ โอเคอร่อยเปล่า ว้าวอ่ะไม่เอาเหรอ ไม่เอา ไม่เอาเลยเหรอเอาอีกไหม เอานี้ไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม นี่อ่ะ เนี่ย อ่ำอ่ำ อ่ำอ่ำ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไม่มีที่ทิ้ง ทำไปเลย ไหมแม่ป้อน
ขั้นตอนน้ำแข็ง ช้อนรอเลยนะคะ
อ่ะ ตก กันไว้ทำ อืม ไหม อืม อ่ะ นี่ค่ะ
เติมน้ำ อ๋อเติมน้ำแต่ว่าลูกค้าจะกินน้ำลงก็ได้
นะ
ลงโกะ
น้ำจิ้มอ่ะ
ข้าวมันไก่ต้มธรรมดาต้มหมูกลางค่ะ
อืม แตงเป็นแตงกวา เจอแตงกวามีลืมให้ อุ้ยแตง แตงโอเคไม่เอาอ่ะไม่เอาแตง งั้นเอาไก่เอาไก่ อ่ะ อืม
เอาข้าวมันไก่ กินจาน เดี๋ยวจะคือ จอนนะ มันเขาเหรอคือเริ่มกินได้แล้ว แต่ก็เงียบเงียบคันคันได้ไหม เงียบแน่เลย
อ่ะ
เหลือเก้าจานแล้วนะคะ โอโตโอโต อันนี้ก่อน
โอ้เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
นี่นี่พี่ลูกไหน
เนี่ยมีข้าวมันไก่ธรรมดาหนึ่งพิเศษหนึ่งนะ ข้าวต้มหนึ่งในจ้า
ไป เอาแจนจะมาได้ ก่อนเริ่มเลยค่ะตักปาก
แต่ไม่เอาไม่เอาไม่ท
แปดนาที
เออทำสถิติใหม่อะค่ะ มีคนเขาทำมาอยู่ที่เก้านาที
จะอิ่มแล้วครับ
เอามีคนเขากินข้าวมันไก่ไจแอนท์แล้วก็มี
เก้านาที
ตบตูดด้วยก๋วยจั๊บจัมโบ้
ำโอ้ แบบนั้นไหว
เออก๋วยจั๊บจัมโบ้ กินแล้วชิวๆค่ะ
ไม่ได้ยินข่าวว่าเป็นคน
เอ่อ
กับต้มหนึ่งเป๊ปซี่หนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทจ้า ต้องเอาไปก่อน แม่ มึงไปนอน
เตอควม
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อืมอืมอืม
เราต้องเร่งต้องเร่ง เร่งก็ต้องหลาย
อ่ะลูก
ก็หอนเลยเก้า แต่ นี่แล้วแม่บอกแจกพี่พี่ไปนะไม่บอกนะ ไปหาของเราเลย
ผู้ใดมาลูกกามา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าพี่พี่ก็ลุงดอกนี่ปูสาเนี่ย
แม่ปูสานั่งนั่งขึ้นแม่ปูสานั่งที่หน้าบ้านกับแม่มองเข้าแอร์แล้วจะพัดลม เมียทาง ค่ะเชิญนั่งค่ะ
ได้เป็นนะคะ ตัวบ้านตัวนึง บ้านค่ะ
เอาไว้นะพี่
พี่
มานั่งข้างนอกนี้ลูกค้ากลับบ้านจบข้างนอก
นั่งดีๆเดี๋ยวตก นั่งดีๆค่ะ ตกเลยนะคะ
จะกินเยอะมากเลย ว่าตั้งไง
เอาหมูด้วนนะ
อะไร
หมูล้วนพิเศษ
ไม่ไม่กันนะ
หมูล้วนพิเศษ
เอาก็รับออเดอร์ ไอ้มาเนี่ย เขาจะห่อน ผัดถ้าแปลกห่อน
ตั้งไว้
กัน เดี๋ยวเมื่อวานของกันถ้าเราแบบว่าผ่อนว่าแบบว่าห่อน
ซุปเปอร์จัมโบ้จัมโบ้
โอ้ยเทอร์โบ
สิบสองนาที
อ่าข้าวมันไก่ตัวนี้ค่ะ
เออหุยเลยหุย
พี่ครับขอเก้าอี้ได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้ได้ค่ะพี่ เอาเร็วไปเร็วจิ้มจิ้มบึดจะบึดเลยอีกไม่กี่คำ
เอาว่าน
มีอืดแล้วเธอเนี่ย เริ่มอืดอืดแล้ว
กูไปจากนั้น
อีกตั้งหกนาทีหรอก
เดี๋ยวนะ ผู้รู้ต้องการจะบอกผู้รู้ทักไหนละ
เป็นจั่งใดพี่น้อง เบิดจ้า เบิดภายในสิบห้านาทีเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยละลุ้นจนว่าเหี่ยวสิแตกอะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ลุ้นนำเนาะว่าสิเบิดบ่ ตอนแรกนางก็แบบว่า speed เจ้าของตั้งแต่หนึ่งนาทีฮอดแปดนาทีเด้อพี่น้องเด้อ นางทำเวลาได้ดีแฮงคักคักพี่น้อง หลังจากเก้านาทีไปพี่น้องเอ้ย ข้อยละว่าแม่นนางอืดอยู่พี่น้อง แต่จั่งใดนางก็กินเบิดจ้า กินหมดภายในสิบห้านาทีเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าเบิ่งดูของแท้บ่พี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่เคยพบบ่เคยพ้อดอกสิกินหยังปานนั้น ข้อยเคยเห็นนางกินอยู่พี่น้อง แต่ว่านางก็บ่ได้กินได้หลายปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ นางก็สิแบบว่าไปกินบุฟเฟ่ต์หยังซี้หมูกระทะมันก็แบบมีเมนูหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แบบว่านั่งได้โดนจั่งซี้นะ แล้วแบบมันก็ตัดเลี่ยนตัดหยังได้ แต่อันนี้ก็สิบอกว่าข้าวก็เน้นเน้นไก่ก็เน้นเน้นเนาะพี่น้องเนาะ หลายคักหลายแหน่ เบิ่งดูพู้นน่ะ กวดฮอดถ้วยพี่น้องเอ้ย ว่าแซ่บหลายของเขาว่านะ เสียดายพะนะว่า กินจนว่าให้เบิด คันยกน้ำซบสุด เอ้ย น้ำซบอะนะ น้ำซุปซดได้ก็คือสิซดคักซดแหน่พู้นล่ะพี่น้องเนาะ ห้าสิบบาทพี่น้องคันกินเบิดภายในอันยี่สิบนาทีก็ได้เนาะห้าสิบบาทพี่น้องเจ้าเบิ่งเหลือแต่จานกระดอกระแดอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเหลือแต่ถ้วยเหลือแต่จานพี่น้องเบิดจังใดก็เบิดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ค่ะพี่น้องมักพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครอบครัว ตัวกลม channel นำเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอีเตอร์บอกดิบ๊ายบายจ้า อย่าลืมกด Subscribe เด้อจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย <laughs> ลูกสาวข่อยกับบ๊ายบายยังเอาบ๊ายบายยังบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วจ้า ใส่